ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามได้รับชมช่อง jumnong farm channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านกระทมนะครับตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับที่ใช้พื้นที่หลังบ้านนะครับแค่1ไร่แต่ใน1ไร่นะครับมีทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับน้าช่วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้าช่วยรบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะป้าชื่อนางบุญช่วยแก้วไกรแสงค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ นายบุญช่วยช่วย พาผมเดินชมสวนหน่อยครับว่าน้าช่วยปลูกอะไรบ้างครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นไหลค่ะ อันนี้เรียกไหล
อ๋อเป็นไหล
ค่ะเขาเรียกไหล
อ๋อไม่ใช่กกเลยครับ
นี่ ไม่ใช่ค่ะกกคนละอย่างกันนะคะอันนี้เขาเรียกไหล แต่อันนี้จะปลูกได้ตลอดปีค่ะ
อ๋อ
ถ้าไหลจะเป็นตลอดปี ถ้ากกจะได้ปีละครั้งนะคะ อันนี้ไว้ทอเสื่อค่ะ
อ๋อน้าช่วยปลูกไหลนี่ไว้ทอเสื่อเลยครับ
ค่ะอันนี้ไว้ทอเสื่อค่ะ
ครับ ครับ ในบริเวณนี้น้าช่วยก็จะปลูกกล้วยนะครับน้าช่วย
ปลูกกล้วยค่ะ กล้วย อันนี้จะเป็นกล้วยหอม กล้วยหอมแบบธรรมชาติเรานะคะ โอเค ยกขึ้นดูหน่อยไหมคะ
โอ้หวีใหญ่มากนะครับน้าช่วย
สวยมาก <laughs> สวย
ครับ
ค่ะ นี่ปลูกธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย จะเอาเป็นใบเป็นหญ้าเป็นอะไร คุมไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะ พอมันโดนน้ำโดนอะไร มันก็จะเป็นปุ๋ยให้เราพอมันจะเปื่อยเป็นสลายย่อยสลายนะคะ
ครับ ที่สวนแห่งนี้นะช่วย ปลูกผักทุกอย่างนี่นะช่วยทำแบบไหนครับเป็นเกษตรปลอดสารพิษหรือเกษตรอินทรีย์
เป็นจะกำลังจะเริ่มเป็น ปลอดสารพิษนะคะ แต่ก่อนนี่ใส่ปุ๋ยค่ะ ก็เลยเห็นว่าดินมันจะแข็ง ดินมันจะแข็งมัน ดินก็เป็นดินถมดินปลูกด้วยตอนแรกไม่ได้กินเลยค่ะ เพราะว่าดินมันจะแข็งมาก
ครับ
ตอนนี้ก็จะมาปรับเปลี่ยนเป็นใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็เอาใบมงใบไม้นี่แหละค่ะ ใบไม้
อ๋อคือนะช่วยจะทำให้มันเป็นเกษตรอินทรีย์ครับตรงนี้
ไอ้ ค่ะ ใช่ ตรงนี้จะให้เป็นอินทรีย์นะคะ
ครับ
ค่ะ
นะช่วยพาเดินชม
ค่ะเชิญ
ต่อไปนะครับว่านะช่วยปลูกอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นสลิดค่ะ ตรงนี้จะเป
อ๋อ็
นสลิด แต่ สลิดมันจะขึ้นยากหน่อยช้าหน่อยก็เลยจะเอาเป็นพวกแตงกวาพวกถั่ว พวกบวบนะคะ มีบวบมีอะไรปลูก
อ๋อบริเวณนี้นะช่วยก็ทำเป็นค้าง
เป็นค่ะ ใช่ทำเป็นค้าง
แล้วก็จะปลูก
ค่ะ
ผักสลิด
ผักสลิดด้วย
แล้วก็
หลากหลายค่ะ
อ๋อหลากหลายคือในนี้ปลูกมีทั้งถั่ว
หลากหลาย ค่ะ
ข้างใต้นี่
อันนี้จะเป็นสลิด ค่ะอันนี้สลิดอันนี้จะเป็นสลิดนะคะอันนี้จะเป็น ไอ้ผักปังญี่ปุ่น
อ๋อตอนนี้เป็นผักปังญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
มันปลูกรวมกันได้นะคะ
ครับ
ค่ะมันจะแย่งกันขึ้น
ครับ
ค่ะมาทางนี้ค่ะเชิญทางนี้อันนี้เป็นเสาวรสนะคะ
นี่ช่วย
ข้างบนจะเป็นเสาวรสด้วยบวบด้วยอันนี้จะเป็นเสาวรสนะคะ
อ๋อ อ๋อตอนนี้เป็นต้นสับปะรดนะครับ
อันนี้ ใช่ค่ะอันนี้เป็นเสาวรส
ต้นนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มนะครับภาพอาจจะ
ตรงนี้จะมืดหน่อย ค่ะ
มืดนิดนึงครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ทางนี้ก็จะกำลังจะลงเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะอันนี้จะเป็นกะเพราป่า
อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นกะเพราป่า
บริเวณนี้ต้องเป็นรั้วบ้านนะช่วยก็จะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ส่วนริมรั้วนี่ก็ปลูก มะเขือเทศนะครับจะช่วย
ค่ะเป็นมะเขือเทศอันนี้เป็นกะเพราป่าหอมมากค่ะหอมมาก
อ๋อนี่เป็นกะเพราป่า
ค่ะเชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้
ครับ
อันนี้จะเป็น ถังหมักนะคะ หมักจะเป็นจะทำเป็น น้ำ EM ไปที่ศูนย์เรียนรู้กับเชิงมาก็ไปฝึก ไปอบรมค่ะก็เลยเริ่มทำนะคะกำลังเริ่มทำค่ะ
ครับอ๋อทำเป็นน้ำ EM ไว้
ใช่ทำเป็นน้ำ EM ค่ะไว้ทำปุ๋ยหมักไว้ ลดผักลดอะไรได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผักปัง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบวบค่ะอันนี้จะเป็น กุ้ยช่าย
อ๋อนี่เป็นกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายค่ะ
กุ้ยช่ายผมขอทำให้ช่วยหน่อยกุ้ยช่ายนี่มันชอบกลางแดดหรือร่มนะครับครับผม
ค่ะ กุ้ยช่ายนี่จะชอบร่มนะคะ
อ๋อชอบร่ม
ค่ะชอบร่มนะคะ
อ๋อร่มดำไรเลยครับนายช่วย
ค่ะค่ะร่มลำไรนะคะ
โอ้ตรงนี้ก็มีนะครับ
อันนี้จะเป็นพลูค่ะ
ครับ
เป็นพลูนะคะปลูกพลูไว้ด้วยก็จะขึ้น
อ๋อตอนนี้ก็เป็นพลู
จ้า ค่ะเป็นพลูนะคะทางนี้จะเป็นสลิดกับบวบค่ะสลิดมันจะต้นเล็กอย่างนี้นะคะ
ครับ อ๋อ
มันจะขึ้นช้าค่ะ
อ๋อปลูกแซม
ค่ะแซมนะคะเพราะว่าบวบ แตงแล้วก็ ถั่วนี่เขาจะอยู่ไม่ทนนะคะคือจะอยู่ได้ไม่หลายเดือนแต่บวบจะได้หลายเดือนสลิดก็จะโตช้าก็เลยต้องแซมไว้นะคะแซมไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญทางโน้นเลยค่ะ
ครับ
ทางโน้นจะเป็นมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศนะคะ ค่ะร่มนี้ก็จะเอาพวก ไอ้นี่จะเป็นตั้งโอบางคนจะเรียกตั้งโอบางคนก็จะเรียกขึ้นช่ายนะ
ในร่มที่ใต้ ค้างปลูกบวบน้าช่วยก็จะปลูก
ค่ะ
ขึ้นช่ายนะครับ
ขึ้นช่ายอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ
ผักสลิดแบบนี้นะครับก็ปลูกวิธีไหนครับน้าช่วย
สลิดนี้ปลูกง่ายนะคะก็ตัดคือเป็นเครืออย่างนี้ก็มาตัดเป็นท่อนๆเหมือนกับเราปลูกมันสำปะหลังนะคะ
อ๋อมะเขือเทศนี่
ลูกก็
ถ้าเราปลูกแบบมีค้างมันจะงามนะครับน้าช่วย
งามมากงามค่ะงาม
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม
ปีนี้กำลังจะปลูกแบบสำเร็จเพราะว่าดูแล้วมันจะไม่เน่า
ครับ
นะคะมันจะไม่เน่า มันจะขึ้นไปข้างบนได้กินทนกินได้หลายเดือนมากมากกว่า
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใต้
จ้า
ร่มมะม่วงนะครับกุ้ยช่ายนะครับน้าช่วยเนาะ
กุ้ยช่ายค่ะกุ้ยช่าย
ที่สวนนะบุญช่วยจะ ไม่ปล่อยให้ว่างเลยครับท่านผู้ชมจะปลูกทุกอย่างอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นฟักทองตอนนี้ก็จะเป็นไม้ ต้นไม้เลื้อยนะคะเลื้อยตามดินแล้วก็จะคุมดินปลูกให้คุมดินนะคะตอนนี้ดินมันก็จะชุ่มชื้นค่ะจะเป็น มะเขือก็จะเดี๋ยวก็จะเอาออกนะคะจะโละก็จะเอาให้ฟักทองเขาเลื้อยคุมดินไว้ค่ะมันก็จะเป็นปุ๋ยให้เราด้วยเป็นทางนี้ค่ะตามรั้วนะคะ ตรงนี้
โอ้ตรงนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม
ตามรั้วถ้ามีไม้อย่างนี้ ก็จะเอาแก้วมังกรมาปลูกนะคะเสียดายไม้รั้วนะคะ ก็จะแก้วมังกรให้ขึ้น
บริเวณริมรั้วนะมาช่วยก็ปลูกแก้วมังกรปลูกอันนี้อะไรครับมาช่วยอมระนะครับนี่
มะระขี้นกค่ะมะระขี้นก
อ๋อมะระขี้นก ครับ
แล้วก็จะมีผักปังญี่ปุ่นจะชอบอยู่อย่างนี้นะคะ
อ๋อผักปังญี่ปุ่นนี่มันต่างจากผักปัง บ้านเราอย่างครับเมืองไทยยังไงครับท่านผู้ช่วย
แตกต่างก็คือมันจะเมือกมันจะน้อยกว่านะคะแล้วก็ยอดโต ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะผัดน้ำมันหอยก็ได้ผัดใส่หมูสับก็ได้ใส่พริกหน่อยนึงก็แต่งหน้า สวยแกงส้มก็ได้
ครับ
คือแตกต่างก็คือเมือกน้อยค่ะ
อ๋อคือเมือกน้อยกว่าผักปลังบ้านเรา
ใช่ ค่ะใช่นะคะ
อันนี้เป็นต้นขนุนนะครับท่านผู้ชม ลูกนี่ติด เต็มต้นเลยนะครับ
ประมาณ40ลูก
ครับ
ค่ะ
อันนี้ขนุนพันธุ์อะไรครับน้าบุญช่วย
ก็จะปลูก เป็นพันธุ์โบราณค่ะพันธุ์โบราณก็
อ๋อพันธุ์โบราณ ตรงต้นขนุนนี่น้าบุญช่วยก็ ปลูกแก้วมังกรไว้นะครับเนาะ ให้มันขึ้นต้นขนุนคือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์จริงๆเลยนะครับนี่
ค่ะ
อ๋อตอนนี้นะมันช่วยก็ปลูกฟักทองไว้
จะเป็น ค่ะ
ครับ
คือจะปรับปรุงดินตรงนี้จะเป็นดินแข็งปลูกผักปลูกอะไรไม่ค่อยสวยก็จะเอาไม้เลื้อยใส่
ดินตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นดินแบบไหนครับน้าช่วย
เป็นดินที่เอามาจากทุ่งนานะคะเขา
อ๋อเป็นดิน
ดินลอกที่นามาอย่างนี้นะคะเพราะดินมันจะแข็งเพราะว่าชาวนาเขาก็จะใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มันมาปลูกอะไรตอนแรกกล้วยยังไม่ได้กินเลยแข็งมากตอนนี้เราก็มาตอนแรกก็จะปลูกเป็นพวก
ครับ
พืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็มาเป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็จะมีถั่วลิสงค่ะ
ครับ ครับ
คือปลูกพืชหมุนเวียนนะคะปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อปรับปรุงที่ดินเราก่อนให้ดินเราดีก่อนนะคะ
ครับ
มันถึงจะปลูกอย่างอื่นถึงจะได้สวยดินดีแล้วต่อไปมันก็จะดีปลูกผักปลูกอะไรก็จะสวย
ครับ
นะคะค่ะนี่กำลังเริ่มนะคะกำลังเอาฟางปีนี้หายากหน่อยเพราะว่า
อ๋อแล้วมาช่วยก็ปลูก
จะปลูก
คือสำคัญจะปลูกอะไรหน้าแล้งช่วงนี้ต้อง คลุมฟางเลยครับมาช่วย
ค่ะถ้ามีฟางเยอะๆใส่ฟางไว้เลย
ครับ
นะคะถ้าใครมีฟางก็เอาฟางคลุม
ครับ
ค่ะฟางคลุม
ผมสังเกตดูในสวนนายบุญช่วยก็จะมีดอกดาวเรืองด้วยนะครับนายบุญช่วยปลูกไว้ทำไมครับดอกไม้
ดอกดาวเรืองนี่ปลูกไว้ ให้แมลงนะคะเหมือนกับว่าล่อแมลงอะค่ะให้แมลงเข้ามาชมดอกไม้ก็จะไม่ไปรบกวนพืชผักของเรานะคะค่ะถ้ามีดอกไม้และหลากสีก็ปลูกได้ค่ะ
อ๋อปลูก
ดอกไม้
ดอกไม้เพื่อล่อแมลงให้มา
เขาก็จะมาชมดอกไม้ค่ะเขาจะไม่ไปยุ่งของเราเท่าไหร่พืชผักของเราเท่าไหร่เขาก็จะมาชมดอกไม้ตรงที่เราปลูกไว้นะคะ ทางนี้กำลังอันนี้กำลังลงผักบุ้งนะคะ
อ๋อตอนนี้กำลังปลูกผักบุ้ง
คืออัน
ครับ
นี้จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่
ครับ
ลองดูทางนี้ก็เป็นอันนี้จะเป็นเขาเรียกมะเขือเปราะ แต่มีหนามนะคะอันนี้
อ๋อนี่มะเขือเปราะที่มีหนาม
ค่ะมะเขือเปราะแต่เปราะมาก
ครับ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม เป็นมะเขือเปราะที่ มีหนามมะเขือเปราะแบบนี้นะครับไว้ใช้ประกอบอาหารแบบไหนครับน้าช่วย
ได้ทุกอย่างค่ะแกงก็ได้ค่ะกินสดก็ได้เหมือนกันแต่จะมีหนามแต่เปราะอร่อยนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้เปราะอร่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไอใบแมงลักอันนี้จะเป็น กำลัง อะไรไอ้นี่จะเป็น หน่อไม้ฝรั่งค่ะหน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะจะปลูกไว้พอกินในครัวเรือนแต่ก่อนปลูกเยอะค่ะคือจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งหมดเลย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีถั่วลิสงค่ะตอนนี้ก็ ปรับเปลี่ยนถ้าเป็นพวกบวบพวกอะไรก็ลงแรงน้อยหน่อยแต่ได้ขายนานพออายุเรามากเราก็การดูแลก็ง่าย
ครับ ครับ
ก็ประหยัดแรงเรานะคะทำไปตามกำลังของเรา
ครับ
ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นสลัดค่ะ
ครับ
ทางนี้จะเป็นสลัด อันนี้จะเป็นสลัดกับต้นหอมตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งนะคะก็จะปลูกได้ตระกูลสลัดค่ะกำลังจะ กับต้นหอมอย่างนี้นะคะ
ไม่ช่วยครับ
ค่ะทางนี้
หอมนี้เขาเรียกหอมอะไรครับ
อันนี้ก็เรียกหอมแบ่งนะคะหอมแบ่งหอมแบ่งแบบโบราณเรานะคะแบบชาวบ้านนะคะ
อ๋อนี่เป็นหอมแบ่งแบบโบราณเลย
อันนี้ ค่ะอันนี้กำลังลงใหม่นะคะ
ครับ หอมแบ่งแบบนี้ เวลาขยายพันธุ์ปลูกนี่ใช้แบบไหนครับไม่ช่วย
ใช้ต้นค่ะอันนี้ไม่ได้ใช้เม็ดนะคะอันนี้แยกต้นค่ะ
อ๋อคือแยกจาก
แยกต้นค่ะ
กอตรงนู้นมาปลูกแบบนี้
ค่ะแยกกอ
ครับ ช่วงนี้เดือนปลายเดือน
จะเข้าเมษาแล้วนะ
จะเข้าเมษามันร้อนนะช่วยต้องใช้สแลนช่วยนะครับตรงนี้ถ้าไม่มีสแลนมันปลูกได้ไหมครับ
ได้แต่ก็มันจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันร้อนจัดนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็ต้องให้มันโปร่งๆหน่อยนะคะทางนี้เป็นหน่อไม้
ครับ
ค่ะ ทางนี้
อ๋อครับทางนี้เป็นหน่อไม้นะครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงน้อง
อ๋อ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ใต้ร่มไผ่นี่ อากาศ ดีมากนะครับร่มรื่น อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับท่านช่วย
ค่ะเป็นสระน้ำค่ะ นี่เป็นสระน้ำอันนี้ก็จะอย่างนี้ก็จะปลูกแก้วมังกรไว้ค่ะตามรั้วตามอะไรนะคะ
ครับ
แก้วมังกรไม่ให้ว่างค่ะไม่ให้ว่างไว้ดูชมเล่นเราเห็นสีเขียวเรา
อ๋อครับ
สุขภาพเราร่างกายเราก็แข็งแรงไปด้วย
ครับ
จิตใจก็สดชื่นด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้
อันนี้เป็นไผ่อะไรครับน้าบุญช่วย
อันนี้ก็เรียกไผ่อะไรอ่ะไผ่
น่าจะเป็นไผ่ตรงลืมแล้งนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับท่านผู้ชมน้าบุญช่วยก็จะเอาพวกเศษใบไม้มาคลุมไว้นะครับ หน่อใหญ่มากนะครับน้าบุญช่วยตัวนี้
ค่ะใหญ่ค่ะใหญ่
ครับ
ชอบชื้นๆอย่างเงี้ยชุ่มๆนะคะมีเศษไม้เศษอะไรเศษใบไม้ก็มาคลุมไว้ค่ะ
ครับ
ปลูกตามรั้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นเสาวรสกับ บักเม่าป่านะคะอันนี้
ครับ อ๋อนี่นะบุญช่วยปลูกต้นหมากเม่าไว้ แล้วก็ปลูกต้นเสาวรสให้มันขึ้นบนต้นหมากเม่านะครับ ก็เกื้อกูลกันนะครับท่านผู้ช่วยเนาะ
ค่ะเกื้อกูลกันนะคะมันคนละตระกูลกัน
ครับ ครับ
ยืนต้นกับไม้เลื้อย
ครับ
เถาวัลย์นะคะอย่างนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับท่านผู้ช่วย
หน่อไม้ค่ะ
ครับอันนี้กำลังออกหน่อนะครับท่านผู้ชม น้าบุญช่วยทำสวน ตรงนี้นานหรือยังครับที่เริ่มมาทำปลูกผัก
เริ่ มตอนแรกนะคะแต่ก่อนอยู่กรุงเทพเริ่มมาปลูกเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะปี55ค่ะ ปี 55 ค่ะก็เริ่มปลูกแต่ยังไม่เยอะค่ะปลูกเป็นผักสวนครัวก่อนปรับปรุงดินก่อนเรื่อยๆนะคะมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อปี 55 ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ทางนี้ก็จะเอาเป็นแก้วมังกรใส่ทางนี้ก็จะเป็นเสาวรสค่ะ
คือน้าบุญช่วยใช้ พื้นที่ให้เกิดประโยชน์จริงๆนะครับนี่ก็ปลูกแก้วมังกรให้มันขึ้น ตามค้างด้านบนก็จะเป็นเสาวรสนะครับน้าบุญช่วยเนาะ
ค่ะเป็นเสาวรสค่ะ
ครับ ครับ เสาวรสตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับสีอะไรครับน้าช่วย
อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงสีเหลืองค่ะม่วงแบบม่วงทั้งดอกทั้งลูกก็มีคือผสมผสานจะมีสามอย่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นน้าบุญช่วยเนี่ยปลูกเสาวรสเยอะนี่ คือเสาวรสปลูกไปแล้ว ลูกค้าชอบเหรอครับน้าบุญช่วยมันขายดีเหรอครับ
ชอบค่ะก็พอได้นะคะเราก็ไม่ได้ขายแพงมาก
อ๋อครับ
ก็ จะขายตามตลาดช่องจอมอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ตลาดคลองถม
ครับ ครับ
ตามหมู่บ้านบ้างเพิ่งจะ
ครับ
ปลูกยังไม่เยอะค่ะปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ
ครับ ครับ
มีหลากหลายค่ะเราต้องปลูกมีหลากหลาย
อันนี้เป็นมันอะไรครับ
อันนี้ จะเป็นมันเทศเราเนี่ยแหละค่ะก็ปลูกให้มันคุมดินนะคะปลูกให้คุมดินค่ะ
อ๋อนายบุญช่วยปลูกมันเทศบริเวณนี้คือให้มันคลุมดินเหรอครับ
ค่ะให้มันคุมดินอันนี้จะเป็นมะขาม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นมะขาม
เป มะขามเปรี้ยว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ทุเรียนกำลังลองนะคะลองปลูกดู
อ๋ออันนี้นายบุญช่วยกำลัง
ค่ะ ทดลอง
ทดลองเอาทุเรียนมาปลูกดูนะครับอ๋อต้องกางร่มให้มันนะครับนายบุญช่วยต้องมีร่มนะครับทุเรียน
ค่ะ ต้องกางร่มหน่อยนะคะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทุเรียนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นฝรั่ง ไร้เม็ดค่ะปลูกไว้กินค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นฝรั่ง ไร้เม็ดนะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นคาวตองค่ะอยู่ข้างล่าง
ครับ
ค่ะบางคนก็เรียกภูคาวหรือเปล่าประมาณนั้นเป็นไม้คุมดินนะคะเป็น ผักด้วยค่ะเป็นผักได้ด้วยแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยช่วงนี้โควิด บางคนก็จะเอาไปเป็นชาชง กินได้
โอ้น้าบุญช่วยก็จะปลูกคาวตองให้มันเลื้อยอยู่ใต้ร่มฝรั่งนี้นะครับ
ค่ะทางนี้ดูกล้วยหน่อยไหมคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นกล้วยหอมพันธุ์โบราณนะคะ นี่กล้วยหอมพันธุ์โบราณค่ะ
อ๋ออันนี้กล้วยหอมพันธุ์โบราณ
กล้วยหอมพันธุ์โบราณนะคะจะเตี้ยค่ะเตี้ยค่ะ
อ๋อเป็นพันธุ์เตี้ยนะครับน้าช่วย
ค่ะพันธุ์เตี้ย
โอ้แต่ ลูกใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม
ลูก ค่ะ ลูกสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นมะนาวพันธุ์เกษตรนะคะ
อ๋อมะนาวพันธุ์เกษตร
ค่ะ
ครับ
น้ำเยอะ
ครับ
เปลือกบางน้ำดีค่ะอันนี้
บริเวณนี้นายบุญช่วยก็จะปลูกต้นแคไว้ ใต้ต้นแคนายบุญช่วยจะปลูกผักหวานนะครับนายบุญช่วย
ค่ะปลูกผักหวานใต้ต้นแคโซนนี้จะเป็นผักหวานผักหวานป่าค่ะ
ครับอันนี้
กับต้นแค
ปลูกเพาะเม็ดหรือกิ่งตอนครับนายบุญช่วย
อันนี้เป็นเพาะเม็ดค่ะเป็นเม็ดนะคะ
อ๋อครับ
เพาะเม็ดจะทนกว่านะคะนะ
ครับ นายบุญช่วยก็จะปลูก ต้นแคไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปลูก ผักหวาน ให้มัน อยู่ใต้ต้นแคนะครับอาศัยต้นแคเป็นไม้พี่เลี้ยงนายบุญช่วยปลูกผักหวานกี่ต้นครับตรงนี้
ผักหวานตรงนี้8 ต้นค่ะ
อ๋อคือนายบุญช่วยทดลองเอามาปลูกก่อนเลยครับอ๋อทดลองดูเลยครับ
ค่ะทดลองค่ะทดลองแล้วก็จะปลูกหลากหลายอย่างในที่ตรงนี้ที่1 ไร่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ใบชะพูค่ะอันนี้ชะพูค่ะ
อ๋อใบชะพลู ครับ
จะชอบอยู่ตามต้นกล้วยค่ะแล้วก็มีพริกมีมะเขือปลูกได้ค่ะทั้งนี้ก็จะมีผักหวานเหมือนกันนะคะผักหวานค่ะ
ครับ
ผักหวานเหมือนกัน
อ๋อ ตรงต้นแคเนี่ยนายบุญช่วยก็จะปลูกผักหวานไว้
ค่ะ อันนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นผักหวาน ผักหวาน
อ๋อตัวนี้เป็นผักหวานนะมาช่วยเนาะอันนี้อายุกี่ปีแล้วครับผักหวานตรงนี้
ค่ะ อันนี้ไม่ถึงปีค่ะยังไม่ถึงปีนะคะยังไม่ถึงปีค่ะ
อ๋อไม่ถึงปีเลยครับนายบุญช่วย คือนายบุญช่วยทำสวนตรงนี้ก็เพราะว่านายบุญช่วย คือลูกเต้าก็โตหมดแล้ว
ใช
ครั่บ
ค่ะโต
ก็ใช้ชีวิต
แบบพอเพียง
แบบพอเพียงอยู่กับพ่อบ้านคือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับนายบุญช่วยเนาะ
ค่ะค่ะได้ออกกำลังกายด้วยได้
ครับ
รับประทานด้วยได้มาทำกับข้าวให้พ่อบ้านให้ลูกให้หลานกินด้วยได้แบ่งปันด้วยได้ทำบุญด้วยค่ะ
ครับ
ขายก็ทำบุญได้ผักเราก็ไป วัดไปทำโรงทานทำอะไรได้ค่ะ
ครับ
ดีมากดีมากๆค่ะ
ครับ ครับและช่วยถ้า พูดถึงมีคนสนใจนะเขาอยากจะโทรมา สอบถามวิธีการปลูกผักวิธีการจัดการในสวนนี่และช่วยสะดวกไหมครับที่จะให้ความรู้
สะดวก สะดวกค่ะต้อนรับทุกคนเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
และช่วยมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะมีเบอร์โทรนะคะ 087-530-9054
ครับผม
ค่ะ
ก็ติดต่อนะบุญช่วยนะครับก็อยู่พิกัดก็อยู่บ้านกระทมนะครับตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอบคุณน้าบุญช่วยมากนะครับที่มาให้ความรู้สำหรับผมและก็ท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ